Hey, hey. It's your turn.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่ามาดามเลสเอาโปสเตอร์ที่ไหนมาแปะเหรอครับเนี่ย
โอ้ สถานีรถไฟชินจูกุแล้วก็ชิบูย่าที่ญี่ปุ่นค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ฮอปอยู่แถวนั้นหรือเปล่าคะ พี่ฮอปหัวเราะนะคะ แสดงว่าไม่ได้อยู่แถวนั้นอย่างแน่นอน ถ้าทางพี่ฮอปจะอยู่แถวห้วยขวางใช่ไหมคะ <laughs> เอาละค่ะ ก็อันนี้เป็นสถานีรถไฟชินจูกุแล้วก็ชิบูย่าที่ญี่ปุ่นที่ติดโปสเตอร์ยาวเลยนะคะ สำหรับคนที่คลั่งไคล้ IdentityV ก็คือในวันที่ สาม เดือน เจ็ด นี้จะเป็นการครบรอบ สาม ปีนั่นเอง
มาดามเลสคิดว่ามีของรางวัลอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยค่ะพี่ฮอป เพราะว่าทั้งกรอบรูปก็ดี skin ก็ดี แล้วก็รวมไปถึง accessory แต่ถ้าให้จะหมุนกระชับปองนะคะ คงไม่ไหวอะค่ะ ไม่มีเงินพอ
งั้นก็ไม่ต่างจากที่ผมเก็บจิ๊กซอว์สะสมเลยเนี่ยครับ
เราจะบอกผ่านเรื่องนี้ไปเลยนะคะ เราจะไม่พูดถึง <laughs> ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องของเรื่องราวที่ถูกเล่าขานในการเขาเรียกอะไรอะจุดเทียนไข แล้วก็มานั่งเล่าเรื่องกันนะคะ ก็จะมีใบสนีในการเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ เขาก็จะเหมือนกับว่าเหมือนกับสร้างเรื่องขึ้นมาในการเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งที่มีเจ้าชายเลี้ยงหมาแล้วหมาตาย หรือว่ามีการแก้แค้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะได้เล่าในส่วนของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการต่อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ ในจุดนี้นะคะก็มีความสนุกสนานไหมจริงๆก็ดูหลอนๆอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ถามเรานะคะในท้ายที่สุดว่าคุณพร้อมหรือยังนะคะ แล้วก็ตาของคุณแล้วนะคะ ในการที่คุณจะเล่าต่อเล่าเรื่องนี้ต่ออะไรเงี้ย ซึ่งสตอรี่นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เขาเปิดตัวในการโปรโมทครบรอบ สาม ปีจริงๆค่ะ
Legend has it that it was once home to a prince. The prince had a puppy. But one day the puppy died. The prince was inconsolably distraught and offered a reward to anyone who could resurrect the dog, saying that he would be willing to give anything in return.
They believed that a goddess would be reborn as one of them every generation. And as long as the goddess danced for the Lord, the Lord would be blessed by the heavens. And at the sacred ceremony, she danced and prayed for rain. Soon, rain indeed fell. Hey, hey. It's your turn.